ตัวน้อยครับ
ค่ะ นี่แน่
ใส่มันตองวะ
ใส่ตัว ใส่เข้าไปเลย
สองตัวมัน
เอาตัวร้อยหนึ่งป่ะ
แม่น สองตัวร้อย
ตัว 30 บาท
ไปใจดีๆ มาเอาไปแล้วพ่อ จัดให้แล้ว
30 บาท
ไปสั่งไว้เขียนถุงให้แล้ว เอาไปแล้ว
ตัว 30 บาทนี่
เลยค่ะ
30 บาท เดี๋ยว
30 บาท ว่าเราเอาตัวใหญ่ๆ ล่ะ โอ้ย ไม่
บ่ไปแม่น้ำมันขึ้นเลยขึ้นเลย
ตัวใหญ่ๆ บอกแม่ไปส่งเอาบ่ล่ะ
อ๋อ ตัวแม่ขึ้นเลย 30 บาทป่ะสิ
มาค่ะ มา เปิดทำการแล้วค่ะ
ถ้าบ่ไหวมื้อนี้บ่ยินหิวแฮง
ตัวใหญ่ก็เอาให้มันกินได้เด้อ
แมวเนี่ยกินได้แมวน่ะ
ตัวใหญ่มันยัง
มันยังมัก มันยังมัก
แต่คนยังมัก
นี่ อ๋อ คือว่าตัวสอง
แมวยังมัก
ตัวยังไปนะ อันนี้ดิ
อันนี้
โอ้ มันกินกบยังวะ
ฮะ
ก็มาเปลี่ยน
เออ ของแซ่บ ของแท้นะอยู่นี่เนาะ ของแท้นี่ ร้านนี้ไม่ได้แนวแซ่บ
บ้านแมว แมวยังกินกบ
ก็ไป
ไม่ใช่
50 บาท กบก็ 50 บาท
มันก็ทิ้งไงมันคือ
ทิ้ง 40 บาท
30 บาทมีจักตัวอยู่นี่
ปลานิ่นดิ
ใช้ปลานิ่นเหรอ
นี่เอา นี่รถไถเอา
นี่นั่น 30 บาท
เออ ที่จริงขาย 50 เลยรถไถเจ้าเนี่ย 30
มาค่ะ มาค่ะ มาแล้วไม่ได้ยินเอาไปแล้ว โอ้ย ตั้งแต่ตี 2 ผมเป็นยังเนี่ยว่ามีเจ้าว่าเป็นหมู่
นั่นแล้ว
ให้ตัวตื่น
เสื้อผ้า
เรานอน
ไอ้บรรยากาศ เอาไว้ไล่นี่แม่ ไล่นอน ไล่นอน ไล่นอน
ไม่ได้ยินเมาแล้ว
เออ ไทย
มันสิเอาปลาดุก
เบิ่งดอกไม้เบิ่งกระเป๋า
ตัวเท่าใดก็ยังยิน
50 บาท
สี่ ห้า หก
โอ้ยยังมีหก บ่มีปลาคอติ บักเนี่ยเอาปิ้งกบปิ้งเปียงเนี่ย
นี่นี่
เออ มีแต่ปลาคอบ่ค่ะ
ปลาคอเท่าใดนี่
35 บาท
ใส่งานบ่ได้ว่าปลาคอ
ปลาคอดีเด้อปลาคอ
อย่ามันใส่งานบ่ได้
ด้วย เอาแม่ยายเอา ยายเอานี่ก็ได้นะ เดี๋ยวปิ้งไก่ก็ได้
มันต้องเป็นแต่หมื่นซื่อๆ แหม
ปิ้งเท่าใดนี่
5 บาทงามๆ
65 70
ดอกไม้ 5 บาทสวยๆ นะคะ
ดอกไม้เอาขีดได้แล้ว
โอ้ งามกระดอมาซื้อ 5 บาทซอยลูกหลานเนี่ย
อันนี้กินได้อีกตัว มันมีประจำตัว
ดอกไม้ก็มีค่ะ เพิ่นมีประจำกับพิเศษต่างหากนำแน่ตัว
ใส่แล้ว ใส่วัดแล้ว ใส่วัดเขาเลย อีคุณไปแผ่เอาตัว
งานลูกน้องตี 2 คณะลูกน้องบวกอีกแต่ว่า 3 ชั่วโมง
ใส่ปิ้งตับ
ลืมบอกว่าตี 2 มื้อนี้
ถาม
ตับบีใส่
ใส่เลย จับบีบ่
ลืมบอกว่าตี 2 มื้อนี้เด้อ
ปิ้งตับสามไม้
แค่ใส่ปลา
ใส่แก้ว
แก้วบ่ทันตำ กำลังตำแล้วล่ะบ่ทันคน
ไส้กรอกอันละเท่าไหร่
ไส้กรอก 20 บาท เอาเด้ อันนี้ 15 บาท
ย่างให้สุกไว้แล้ว
20 บาท
อันขายซอยกัน
เอาแผ่นนั่นสองแผ่น แผ่นสีฟอง
แม่น ยังว่ามีเจ้า
ไม่เป็นฟองอ่ะ
เดี๋ยวเป็นหมู่เปิดไฟหมู่
ใส่อันละอัน อันนี้ใส่อันนี้
บ่เป็นตาย้านว่ารถน้ำแข็งมันแรง
อันทางใต้
โอ้ นี่แม่พี่แม่มาไทย
ปิ้งปลาทูดิ
เออ ใส่ฟองสองอัน
เออ ใส่กี่ตัว
ใส่ฟองสองอัน ใส่อันละอัน
เออ โอ้ ใส่จังใส่ ใส่บ่ ใส่เบิด
ต้องเอาสองไม้ พอยังสิมีคู่
ไม้
ซื้อเนาะ
เอานี่ใส่ข้าว 10 บาท
มาเด้อจ้า มาเด้อ
เข้าไปแล้วที่แล้ว